ครับ บิวกิ้นครับสำหรับรางวัล
สำหรับ
ใจเย็นๆสำหรับรางวัล
สำหรับ
สำหรับรางวัลล่าสุดเมื่อคืน
ครับ
PHENOMENON of the Year รางวัลของภาพยนตร์หลานม่าเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ดีใจครับดีใจมากเพราะว่า จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของหลานม่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นวิธีการแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าในวันนั้นเรามันไม่เหมือนมันไม่มีบรรทัดฐานให้เรามาเทียบว่าเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันจะ คนจะเปิดรับมันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอในวันที่หนังมันฉายออกมาแล้วมันเกิดประสบความสำเร็จไปไกลกว่าที่เราคิดไว้มากๆอะไรเงี้ยจนถึง มันเดินทางมาจนถึงวันนี้จนได้รางวัล PHENOMENON of the Year ผมว่ามันเป็นการเดินทางที่แบบ โอ้โห เหนือความคาดหมายของทุกๆคนทีมงานทุกๆคนแล้วก็ คนดูด้วยนะผมว่าคิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนกันครับ
รางวัลนี้มันปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่ในไทยเนาะมันก็คือในจีนก็แบบได้รับผลตอบรับอย่างดี ก็คือรายได้ตอนนี้ก็เกือบจะถึงพันหรือเปล่าคะพันล้าน
ครับใช่ประมาณพันปลายๆครับ
ใช่ครับ สำหรับปรากฏการณ์นี้เราคิดว่าอะไรที่มันเตือนใจสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์
ผมว่า จริงๆสำหรับ ประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันเข้าไปถึง ความรู้สึกของเขาเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นใจความของหนังจริงอะไรเงี้ยหัวใจหรือว่า เรื่องความสัมพันธ์ครอบครัว ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เรื่องของเวลาเรื่องของการให้ความสำคัญ กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยผมว่า หัวใจเหล่านี้มัน ความพิเศษของมันคือมันสามารถก้าวข้าม กำแพงวัฒนธรรมรวมถึงกำแพงภาษาที่มันทำให้คน เข้าไปถึงสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวที่เข้าถึงง่ายด้วย
ก็ เข้าถึงง่ายไหมผมว่ามัน เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมในทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะหมายถึงว่าเราอาจจะมีประสบการณ์ครอบครัวอะไรที่ไม่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่าในภาพยนตร์มันก็ได้นำเสนอในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยที่ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีหลายๆมุมที่มันค่อนข้าง universal แล้วก็อาจจะไปทัชคนในมุมใดมุมหนึ่งของแต่ละคนเลย
สำหรับรางวัลนี้หายเหนื่อย
เพราะจริงๆหายเหนื่อยตั้งแต่ตอนที่ฉายได้วันแรกอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเห็น feedback อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันหายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่นานแล้วอะไรเงี้ย
นอกจากภาพยนตร์จะเป็นปรากฏการณ์แล้วเราล่าสุดเลยก็คือไวรัลที่แบบตกใจพลุ
ฮะ ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกยังไงเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกใจวันนี้ก็มีเหตุอีกแล้ว
ฮะ คือมัน เป็นสัญชาตญาณ คือถ้าเราเจอแบบ คืออย่างเมื่อคืนนี้ก็คือเขารับรางวัลกันมาเป็น10คนไม่มีใครแบบ มียิง พอผมขึ้นไปถึงเขาก็ผมกำลังพูดอยู่เขาก็ยิงขึ้นมาให้เลยเป็นตัวโดนนะแจ็คพอตแตก
เป็นตัวโดน ก็คือเป็นตำนานมาตลอดตั้งแต่บิวกิ้นเขย่าหมา
ฮะ
บิวกิ้นเดินสะดุดล่าสุดก็คือบิวกิ้นตกใจพลุ
อ่าครับ ฮะ เหรอฮะ <chuckles> อ๋อครับก็ขอบคุณมากครับ
มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมที่เราจะเห็น
คือผมไม่ได้คิดเลยนะว่าอะไรมันจะมาบ้างอะไรเงี้ยก็
มันแชร์ไปเยอะมากเลยนะลูก
ใช่จริงๆก็แต่ละอันผมก็ เขย่าหมาที่ผมก็ชอบแบบมันก็ว่ากล่อมมันเฉยๆอะไรเงี้ยหรือว่าสะดุดนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะมันก็เป็นแบบพื้นที่มันแบบไม่เรียบอะไรเงี้ยส่วนไอ้อันนี้มันก็เป็นจังหวะแบบที่ไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกันเลย
ตัวเองก็ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดครับไม่ได้
แต่ดันดังเฉย
ใช่
ล่าสุดนะคะที่บอกว่าอันนี้จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปเรียน
ใช่ครับ
ใกล้แล้วไหมคะที่จะไป
ใกล้แล้วครับใกล้ครับใกล้แล้ว
แล้วผลงานหลังจากนี้ที่จะหายไปเนี่ยจะมีอะไรให้แฟนๆติดตาม
ก็จริงๆจริงๆมีหนังเรื่องหนึ่งที่ทำกับร่วมทุนกับทาง GDH ครับอันนี้ถ่ายจบไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวน่าจะออนในช่วงปีหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างทางคิดว่าน่าจะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆเพลงที่สต็อกไว้อะไรเงี้ยครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีโอกาส ได้ทำเพลงเพิ่มหรือว่ามีโอกาสได้ทำอะไรเพิ่มก็คิดว่าจะคงจะทำอยู่เรื่อยๆครับใช่
ก็คือแฟนคลับจะยังเห็นอยู่ตลอดไม่ได้หายไปไหนไหมคะ
เห็นครับเห็นครับใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้แฟนคลับได้หายได้คิดถึงเลยใช่ไหมคะ
ก็ ตัวจะไม่อยู่แต่ก็พยายามจะ keep connect ตลอดครับพยายามจะแบบ ไม่อยู่เฉยๆพยายามจะแบบทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับอีกนิดนึงก็จะคือวันเกิดเราแล้วใช่ไหมทุกๆปีมันจะมีแบบ
ครับ
อีเวนต์นู่นนี่นั่นปีนี้อยู่ที่ไทยไหมคะ
ไม่ได้อยู่ครับ
แล้วโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยจะมีจัดอะไรหรือเปล่ามีแผนอะไรไหม
ก็จริงๆมี จริงๆใจก็คิดไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆบอกมาดีกว่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วมันจะไม่ตื่นเต้น
แล้วปีนี้เที่ยงคืนจะมีคนใกล้ตัวไป happy birthday ได้ไหม
อันนี้ต้องถามเขานะเพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะถ้าเขาจะมาผมก็ welcome อยู่แล้ว
ได้แต่เขาก็บอกว่าแค่ปากซอยนะ
เออแค่ปากซอยนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าแค่ปากซอยนะ
อันนี้ต้องไปถามเขาดูว่าเขาจะมาไหมถ้าเขามาก็ยินดีครับ
มี budget มีอะไรสนับสนุนสำหรับปากซอย
แต่
โอ้ยเขารวยกว่าผมตั้งเยอะพี่ออกรถคันละ20-30
ของเขาไหม
ล้าน
เราเป็นอะไรนะมดงานเหรอ
ผมเนี่ยทำงาน หาเช้ากินค่ำนะ
แล้วเราจะแวบกลับมาหรือเปล่า
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาบ้างกลับมาบ้างกลับมาบ้าง
ให้บิวกิ้นฝากผลงานที่ใกล้จะถึงนะคะ ก็คือภาพยนตร์
อ่ะครับก็ มีภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกับทาง GDH นะครับผมเป็นชื่อว่า Red Project นะครับจริงๆมันก็เป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีแค่หนังอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า ในตัวเฟสแรกเราก็เพิ่งจะแถลงไปว่าเรามีหนังแต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกก็ยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยช่วงนี้ผมก็กำลังทำอัลบั้มอยู่ด้วยครับ
สำหรับการเดินทางที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแฟนๆคิดถึงเรามีอะไรจะฝากให้เขาไหมคะ
ก็ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับ เดี๋ยวก็หวังว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าเราจะได้ connect กันอยู่ในทางใดทางหนึ่งอยู่เรื่อยๆครับก็พยายามจะไม่หายไปก็พยายามจะแบบทำงานทำอะไรไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.